ได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้ว ต่อไปขอให้ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นให้พยายามรู้อยู่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมสติสัมปชัญญะ ด้วยการเจริญสมาธิจิต มีความสำคัญอยู่ก็คือหนึ่งศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่จะมานั่งบริสุทธิ์แต่เฉพาะเวลาที่เจริญสมาธิ ต้องบริสุทธิ์ตลอดกาล รายการที่สองพยายามควบคุมกำลังใจให้รู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่ และการควบคุมกำลังใจก็ควรจะให้จิตทรงอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลา อย่างที่เราทรงศีล เราสมาทานศีลการกำหนดสติสัมปชัญญะ ก็พยายามให้รู้อยู่ว่าเวลานี้ศีลของเราบริสุทธิ์หรือว่าบกพร่องหรือว่าขาด หรือว่าเศร้าหมอง พยายามทำลายเหตุที่เป็นทำให้ศีลขาดและบกพร่องและเศร้าหมองให้หมดไป สร้างกำลังใจให้อยู่ในอารมณ์ของศีลควบคุมศีลได้ปกติ อย่างนี้ชื่อว่ามีสมาธิในด้านศีลานุสติกรรมฐาน พยายามสงัดถ้าเราจะทำจิตทรงฌาน แล้วพยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นของสำคัญอย่างยิ่ง จงคิดไว้เสมอว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอื่น เป็นเวลาที่รวบรวมกำลังใจคิดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นกุศลเท่านั้น สำหรับการจะฝึกจิตให้เป็นฌานให้จิตมีกำลัง นั่นก็คือการรู้ลมเข้าลมออก เวลาให้ใจเข้าภาวนาว่าพุทธ นึกเอาในใจ เวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้จนกว่าจิตไม่สามารถจะคุมได้ เมื่อมันฟุ้งซ่านจริงๆก็เลิกเสีย เวลาหลังทำใหม่ ใช้เวลาควบคุมกำลังใจให้ทรงสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ประมาณวาระละ3 นาที 5 นาที 10 นาทีเป็นพอ แต่ถ้าได้ดีกว่านี้มากใช้เวลาได้มากกว่านี้ก็เป็นการดี แต่ว่าจะจิตฟุ้งซ่านจริงๆบังคับไม่อยู่ก็ต้องเลิกเพื่อเป็นการยืดหยุ่น นี่เป็นการเจริญสมถะในตอนต้นแต่ว่าคำว่าตอนต้นในที่นี้ก็มีผลถึงพรหมโลก ไม่ใช่ของเบา นี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่หรือว่านักปฏิบัติเก่าก็ต้องทำสม่ำเสมอกัน ใหม่หรือเก่าไม่ทราบ ในการคุมอารมณ์ลมหายใจเข้าออกมีความสำคัญ แม้แต่องค์สมเด็จพระพักวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สารีบุตรดูก่อนสารีบุตร เราเองก็เป็นผู้มากผู้ได้อานาปานุสติก็หมายความว่าพระองค์เองเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ทรงนึกถึงลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา เพื่อการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก จิตทรงฌานได้แนบสนิท และสามารถระงับกายสังขารคือทุกขเวทนาทางกายเสียได้นี่เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับต่อไปนี้ก็จะขอพูดต่อ กรรมฐานคืนที่แล้ว เมื่อคืนที่แล้วเรามาพูดทิ้งจังหวะไว้ถึงพระอนาคามีเพียงเล็กน้อย สำหรับพระอนาคามีนี่ต้องทำกำลังสมาธิสูงหน่อย ที่เรียกว่าอธิจิตสิกขา แต่ความจริงถ้าเราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ต้น ผ่านพระโสดาบัน ผ่านพระสกิทาคามี ด้วยการที่จะก้าวไปสู่พระอนาคามีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่หนัก เพราะว่าเราปรับปรุงกำลังใจขึ้นมาเป็นลำดับ ไม่ใช่อึกอักก็ยังโผล่ขึ้นมาถึงรวบรัดพระอนาคามีเลยทีเดียว ตอนนี้สำหรับพระอนาคามีก็มีสติมั่นคง เรียกว่าเมธิจิตสิกขามีสภาบาที่วิ่ง แต่ว่าใช้ปัญญาปานกลาง สำหรับด้านวิปัสสนานี้ไม่หนัก อยู่ในเกณฑ์ปานกลางอันดับแรกก็พิจารณาขันธ์ห้า คือร่างกายได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรียกว่าร่างกายของเรา รวมความว่าร่างกายง่ายดี เมื่อร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ในร่างกายที่เรามีอยู่ มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ อย่างนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ไม่ใช่นึกเอาอย่างนี้เฉยๆ ถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็เป็นนกแก้วนกขุนทองเกินไป ใช้ไม่ได้ ไม่มีผลกลายเป็นสมถะไป นี่การใช้ปัญญาพิจารณาก็พิจารณาดูว่าร่างกายที่บอกไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นยังไง ถ้าบอกว่าร่างกายเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง นั่งนึกหาความไม่เที่ยงให้พบ ความจริงก็ไม่น่าจะอธิบายกัน เคยเป็นเด็กเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวกลายมาเป็นคนแก่นี่มันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงมันอยู่ตามสภาพเดิม ใช้ปัญญานะเวลานี้มันน้อย ไม่ใช่จะมานั่งไล่เบี้ยกันทุกอย่าง มันดูที่มันทำไมจะไม่เที่ยง ผมเคยขาวเคยดำมันก็กลับขาว สายตายาวก็กลับสั้นฟันดีๆมันก็โยกก็โครงก็ปวดก็เสียว ดีไม่ดีมันก็หัก ร่างกายเคยกระปรี้กระเปร่าผ่องใสก็ทรุดโทรม เรี่ยวแรงเคยดีก็ทรุดโทรมไป ความจำสมัยความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวความจำดีแก่ก็เริ่มเลอะเลือน นี่แสดงว่าสภาพร่างกายมันไม่เที่ยง นี้ถ้ามันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเราไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา คิดว่ามันจะต้องเที่ยงมันจะต้องทรงอยู่ ในเมื่อมันเคลื่อนไปอย่างนี้เราดึงมันไว้ไม่ได้ใจมันก็เป็นทุกข์ เป็นอนุว่าร่างกายถ้าเรายึดถือมันก็เป็นปัจจัยของความเป็นทุกข์ นี่เราก็มานั่งทุกข์ว่าไอ้ทุกข์นี่มันเกิดมาจากไหน ทุกข์เกิดมาจากตัณหาคือความอยากให้มันทรงอยู่ ไม่อยากให้มันเคลื่อนที่ยังไม่ได้มาอยากให้มันได้เข้ามา เนี่ยร่างกายเรามีกำลังน้อยเป็นคนผอมเราอยากอ้วน อ้วนเกินไปอยากผอม ตอนนี้มันไม่อ้วนสมความปรารถนาและมันไม่ผอมสมความปรารถนามันก็ลำบากใจ ทางที่ดีก็ปล่อยมันถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่ก็เชิญแก่ มันจะทรุดโทรมก็เชิญทรุดโทรม มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ตามใจมันไม่เป็นเรื่องของมัน มันจะตายก็เชิญ ถ้ามันตายไปคราวนี้เราไม่ต้องการมันอีกว่าเจ้านี่มันเป็นทางแห่งความทุกข์ เป็นตัวนำมาแห่งความทุกข์เราไม่พึงปรารถนา เราปรารถนาอย่างเดียวคือพระนิพพาน ไอ้คำว่าพระนิพพานในความจริงเราไม่คล่องมีอารมณ์คล่องยึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์ มาตั้งแต่เริ่มต้น มีการถึงพระอนาคามีจะยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์มันก็เป็นของง่ายๆเพราะมันชินมาแล้ว แล้วทำปัญญาให้เหนือขึ้นไปนิด นอกจากเจนาวิปัสสนาญาณในข้อนี้นี่พูดแต่โดยย่อเวลาจำกัด นี่เราก็หันมามองดูว่าพระอนาคามีนะต้องตัดกามฉันทะได้เด็ดขาด ความรู้สึกในเพศไม่มี มีเป็นผู้มีอสุจิอันเหือดแห้งแล้ว ถ้าเราเป็นผู้ชายจะจับกายผู้หญิง หรือเป็นผู้หญิงจะจับกายผู้ชายมีการสัมผัสซึ่งกันและกันจะไม่มีความรู้สึกในเพศเลย มันมีสภาพเหมือนกับเราจับวัตถุธรรมดา อนาคามีต้องมีอารมณ์อย่างนี้ เหตุการณ์ที่ทำให้มีอารมณ์อย่างนี้มันยากไหม เราก็ไล่เบี้ยไปถึงพระสกิทาคามีเราเริ่มต้นกันมาแล้ว จนกระทั่งความรู้สึกประเภทนี้เบาบางลงไป การผ่านสกิทาคามีเนี่ยมันเบาลงมาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวกวาดให้มันเตียนลงไปเท่านั้น นี่วิธีเบาทำยังไง วิธีจะกวาดให้เตียนเป็นยังไงกวาดให้เตียนเราก็ต้องหันไปดูสมถภาวนา นี่เรื่องสมถภาวนานี่แม้แต่พระอรหันต์ท่านก็ยังใช้อยู่ จะไปนั่งฟังผู้บรรดาทั้งหลายที่บอกว่าสมถะไม่มีความหมายของวิปัสสนาไม่ได้ นี่เป็นอันว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นสมถะไม่รู้อะไรเป็นวิปัสสนาสมถะคือตัวสมาธิ นักปฏิบัติจริงๆทั้งศีลต้องบริสุทธิ์อยู่เสมอ สมาธิต้องทรงตัววิปัสสนาญาณต้องแจ่มใส สามรายการนี้เราจะแยกกันไม่ได้ แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่มีผล นี่การจะทำลาย กามราคะ เราก็ต้องใช้สักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันเป็นแต่เพียงอาการ32 มันไม่มีสภาพเป็นแท่งทิพย์ที่เราเรียกกันว่ากายมันแบ่งส่วนออก เป็นหัวบ้างเป็นแขนบ้างเป็นขาบ้างเป็น ตับไตไส้ปอดบ้างเป็นม้ามบ้างเป็นเลือดเป็นเนื้อบ้าง ความจริงมันมีส่วนเราเป็น32ส่วน ในเมื่อมันร่างกายมันไม่เป็นแท่งทิพย์มันเป็นส่วน ให้การเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นตอนที่เข้ามาต่อกันเข้ามานี่ ผสมสีเข้าเป็นเรือนร่างมันก็ชื่อว่าไม่ใช่ของแน่นอนไม่มีการคงทน ถ้าการส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันทรุดโทรม นั่นหมายถึงว่าความทุกข์มันจะต้องเกิด ก็เพราะว่าเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งมันทรุดโทรมอาการทำลายตัวมันก็เริ่มขึ้น หมายถึงว่าการป่วยไข้ไม่สบายมันจะเริ่ม ร่างกายจะไม่ทรงสุขปกติมันจะเริ่มขึ้น นี่เราไปมองดูอีกทีว่าไอ้การร่างกายที่แบ่งออกไป33ส่วน 33 32ก็ตาม ถ้าเติมมัตตเกมัตตลงคัง มันสมองเข้าไปอีกทั้งแบ่งเป็น33ว่าชิ้นไหนบ้างมันสะอาด และตอนไหนบ้างมันสะอาด ที่มีสภาพทุกอย่างมันสกปรกไปหมด ร่างกายของคนก็มีสภาพเหมือนซากศพ นี่เป็นบวกกรรมฐานสองอย่าง ทั้งสมถะและวิปัสสนา ไอ้ซากศพที่มันตายไปแล้ว น้ำเหลืองออกมาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเหม็นกลิ่นเหม็นคลุ้ง อาการสภาพการอย่างนี้มันมีมาเมื่อคนตายหรือมันมีเมื่อคนยังไม่ตาย ใช้ปัญญาดูให้พิจารณาดีจะปรากฏว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีตั้งแต่เรายังไม่ตาย หรือว่าคนอื่นยังไม่ตาย น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันมีอยู่ในร่างกาย แต่ที่ว่ามันยังไม่หลั่งไหลไม่ปรากฏก็ยังมีวิญญาณธาตุหรือดวงจิต ที่เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างกายเป็นตัวควบคุมเข้าไว้ สั่งให้บรรดาประสาททั้งหลายควบคุมสิ่งสกปรกทั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้หลั่งไหลออกมา ตอนนี้พอตายแล้วจิตมันออกมาจากร่างหาตัวควบคุมไม่ได้ เมื่อร่างกายตายลงไปธาตุไฟสลายตัวร่างกายเย็น เมื่อธาตุไฟสลายแล้วธาตุลมก็สลายหมายความความจริงธาตุลมสลายก่อน ธาตุลมไม่มีที่ไหนถ้าไม่มีอากาศไม่มีลมจุดไฟไม่ติดไฟดับเมื่อลมหมดไปไฟดับเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดิน ไอ้ตัวน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะอะไรพวกนี้น้ำลายเป็นตัวธาตุน้ำ ที่ของที่เข้มแข็งในร่างกายเป็นธาตุดิน มันก็ละลายน้ำก็ละลายดิน เมื่อที่แรกน้ำละลายดินไม่ได้ก็เพราะมีไฟก็เป็นเครื่องอบอุ่น ให้ดินกับน้ำ มีการทรงตัวพอประคับประคองกันไว้ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไป แต่ขณะที่มีไฟก็ต้องมีลมสำหรับพัดเลี้ยงไฟให้ทรงตัว นี่พอตายไปแล้วธาตุไฟธาตุลมหายไปเหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำซึ่งเป็นศัตรูกัน น้ำก็ละลายดิน เมื่อดินสลายตัวไม่สามารถที่ต้านทานอยู่ได้มีความอ่อนเปียกมากขึ้นผลที่สุดน้ำก็ซึมออกจากกาย น้ำส่วนนี้ที่เราเรียกว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งออกมาจากกาย เอ๊ะทำไมมันจึงเหม็นก็เพราะของในร่างกายเราทั้งหมดร่างกายของคนอื่นทั้งหมดมันมีสภาพสกปรก ถ้าเรายังไม่ตายเราจะพิจารณาได้ว่าภายในของร่างกายมีแต่ความสกปรกทั้งหมด หรือว่าน้ำลายของเรายามปกติเรากลืนกินได้อมอยู่ในปากได้ แต่ว่าพอพูดออกมาจากปากแม้แต่มือของเราเองก็ไม่กล้าที่จะไปแตะน้ำลาย เพราะอะไรเพราะว่าเห็นว่าน้ำลายสกปรก แต่ถ้าจะถามว่าน้ำลายมาจากไหน ก็มาจากภายในร่างกายของเราเอง หรือน้ำลายที่มันมาจากภายในร่างกายของเราเองน้ำลายสะอาดหรือว่าสกปรก นี่ส่วนหนึ่งที่เรารังเกียจกันมากก็คืออุจจาระและปัสสาวะ ถ้าหลั่งไหลมาจากร่างกายแล้วเรารังเกียจ จะว่าจะมือเข้าไปแตะเลย หน้าก็ไม่อยากจะหันเข้าไปมองเพราะมันมีสภาพเป็นยังไง นี่เราก็ดูว่าอุจจาระปัสสาวะที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายนั้นมันมาจากไหนล่ะ มันอยู่ในกายเราหรือว่าอยู่ในกายของคนอื่น มันออกมาจากกายเรานั่นเองให้กายเราก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ที่กายของคนอื่นเป็นยังไง สภาพกายของเราเป็นยังไงสภาพกายของคนอื่นก็เป็นเช่นนั้น นี่สำหรับสกกายคตานุสตินี้และสุภกรรมฐานนี้ สำหรับพระอนาคามีต้องพิจารณาควบคู่กันไปกับสกายทิฏฐิ พิจารณาให้จิตทรงตัวไม่ใช่แบบนั่งหลับตาเป่งนะ กลางวันกลางคืนตื่นอยู่หลับอยู่หลับตาอยู่ทำให้มีจิตเสมอกัน เห็นสภาพตามความเป็นจริงมองเห็นคนพับ ให้เห็นทะลุเข้าไปทั้งภายในเลยจิตนึกเห็นเข้าไปภายในว่าคนทุกคนเต็มไปด้วยความสกปรก และคนทุกคนเต็มไปด้วยความทุกข์ คนทุกคนหาความสุขไม่ได้ ทุกข์เพราะความหนาวความร้อนความหิวความกระหายทุกข์เพราะการป่วยไข้ไม่สบายการทรุดโทรมของร่างกาย มีความปรารถนาไม่สมหวัง มีความตายเป็นที่สุด ทุกข์เพราะประกอบกิจการงานทุกอย่างนี่มันทุกข์ทั้งหมด มันเป็นตัวทุกข์ นอกจากทุกข์แล้วมันก็ยังจะมีสกปรกเสียอีก แต่นี้เราจะพึงปรารถนาอะไรกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก ร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายที่หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ ค่อยๆใช้ใจพิจารณาวนมาวนไปอยู่อย่างนี้ พยายามให้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ ให้จิตไม่รู้ซึ้งถึงความเป็นจริงไม่ใช่นึกเล่นๆนึกจริงๆ นึกถึงตัวเราทุกวันแต่เห็นตัวเราเราไม่เห็นคนอื่นง่าย เมื่อตัวเราเนี่ยมันสะอาดตรงไหนเนาะ สิ่งที่เราติดตาติดใจกันมากก็คือผิว หนังกับผ้านิดเดียว เป็นเครื่องล่อให้คนเป็นทุกข์ ชอบนักว่าผิวมันสวยเป็นงามมันสดมันสวย แต่ว่าผิวที่เห็นว่าสวยจริงๆนะสะอาดและสกปรก เราต้องอาบน้ำบ้างหรือเปล่า ต้องใช้สบู่มาชำระล้างร่างกายบ้างหรือเปล่า ที่เราอาบน้ำเราอาบทำไม อาบเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายมันสกปรก ก็จึงอาบ น้ำชำระร่างกายเสร็จแล้ววันหลังต้องทำอีกไหมดีไม่ดีฤดูร้อนแบบนี้อาจจะว่าสักตั้งวันละ2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้ เพราะเหงื่อมันซึมออกมามันทำให้สกปรกไอ้เหงื่อนี่มันอยู่ที่ไหน เหงื่อมันมาจากร่างกายหรือมันมาจากที่อื่น ก็ไปเอาเหงื่อมันก็มาจากร่างกาย นี่ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น ค่อยๆคิด ค่อยๆนึก เห็นตามความเป็นจริง เราเรียนหาความจริงกันในหลักพระพุทธศาสนา ไม่ใช่จะมานั่งโกหกมดเท็จตนเอง ให้เห็นตัวเราและก็เห็นบุคคลอื่น ดูหาความเป็นจริงให้พบจนให้จิตสลด คิดว่าร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆและร่างกายของคนและสัตว์มีทุกข์จริงๆและร่างกายของคนและสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆมันมีการสลายตัวเป็นอธิสุด ไม่มีใครจะบังคับบัญชาร่างกายให้มีสภาพทรงตัว ไม่มีใครกล้าจะแสดงว่าเราเป็นเจ้าของร่างกายจริงจังโดยมีการบังคับให้ทรงตัวได้ นั้นเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปเมามันเรื่องโกโลกีวิสัยเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเราต้องการมีคู่ครองไอ้ตัวของเราเองคนเดียวมันทุกข์พออยู่แล้วไปได้คนอื่นมาเป็นคู่ครองมันก็เพิ่มทุกข์ ทุกข์ทั้งภาระที่ร่างกายเขาจะทรุดโทรม ทุกข์ทั้งภาระที่ต้องอารมณ์ต้องกระทบต้องรับอารมณ์ที่เราไม่พอใจ มันสร้างความหนักใจสร้างความลำบากใจอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นอันว่าร่างกายนี่มันทุกข์ร่างกายคนอื่นก็ทุกข์ ร่างกายเราสกปรกเราต้องการของสะอาด แต่เมื่อร่างกายของบุคคลอื่นสกปรกเราพึงปรารถนามันมาเพื่อประโยชน์อะไร เป็นอันว่าค่อยๆคิดค่อยๆไปค่อยๆพิจารณา จนกว่าจิตจะมีอารมณ์เป็นเอกคตารมณ์ โดยนิยมและรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราสกปรก ร่างกายของบุคคลอื่นก็สกปรก ร่างกายของเราไม่น่ารักไม่น่าพิสมัย ร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่น่ารักไม่น่าพิสมัย ร่างกายของเราเป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายของเราในที่สุดมันก็ตาย ร่างกายของบุคคลอื่นในที่สุดมันก็ตายจะผูกพันมันเรื่องอะไร ร่างกายทั้งสองฝ่ายทั้งเราและเขาหลงไหลใฝ่ฝันเมามันรักมันเพื่อประโยชน์อะไร เรารักมันก็ชื่อว่าเรารักทุกข์ เราไม่ใช่รักสุข เราเลิกรักมันเสียดีกว่า เอาจิตตั้งใจเฉพาะหน้าวางสังขารแค่ร่างกายเสียมุ่งไปพระนิพพาน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ของพระอนาคามี เบื้องต้นเป็นข้อที่หนึ่งยังไม่จบสำหรับวันนี้เวลาหมดเสียแล้ว ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา